สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปใช้งาน COINtech2u ในการเทรดให้เราโดยอัตโนมัติเราไม่จำเป็นต้องไปดูกราฟไม่ต้องวิเคราะห์กราฟอีกต่อไป เราไปดูกันขั้นตอนแรกเราไปสมัครกันเลยดีกว่านะครับ ไปตรงนี้ใส่ชื่อเล่นของเราครับ ใส่อีเมลครับ แล้วก็รับรหัสผ่านนะครับใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็กดตรงคำว่าส่งรหัสยืนยัน รหัสก็จะส่งมาที่นี่ครับ เราก็เอารหัสตรงนี้นะครับ ไปใส่นะครับผมส่งรหัสใหม่นะครับ อีกทีครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเข้าไปในมือถือเราได้เลยนะครับ
เราก็จะไปตั้งค่านะครับ เราไปตั้งค่าคือ future นะครับ กดไปที่ future ครับ พอกดไปที่ future ครับ เราก็ปิดหน้านี้ไว้นะ ปิดไว้ก่อน เสร็จปุ๊บ เราไปที่ 3 จุดนะครับ 3 จุดนะครับ จากนั้นเลือก preference ครับ จากนั้นครับเลือก Hedge mode ครับ เลือก Hedge mode ต่อไปนะครับ เราเลือก multi นะครับ เราเลือก asset mode นะครับ เลือก multi นะครับ เลือก multi นะครับ ก็ back กลับฮะพอ back กลับนะครับ เข้าไปที่แท่งเทียนนะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ 2 ขีดนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ เราติ๊กนะครับ ตัวสีเหลืองนะครับ ให้หมดนะครับ ให้โชว์หมด โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เซตค่า API นะครับ เราไปที่ Home จากนั้นครับไปที่ More นะครับ เลื่อนไปที่ API กด API ครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็กด Create เราก็กด Next นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ พิมพ์คำว่า coin นะครับ coin text นะครับ to you นะครับ อันนี้ครับเราก็กดเป็นชื่อ create แล้วกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนมานี้ โอเค ทีนี้ตัวนี้ครับเราก็ใส่นะครับ phone แล้วก็อีเมลนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ API มาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ edit ครับ จากนั้นนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ เราก็เลื่อนเรานะ เราก็ไปกดตรงนี้นะครับ ติ๊กเลยครับ ทีนี้เราต้องไปเอา IP มานะครับคัดลอกบางส่วนนะครับ เป็นคัดลอกบางส่วน โอเคนี่นะคัดลอกบางส่วน copy นะครับ แล้วก็ผมก็ไปที่ Binance นะครับเฮ้ยโอเค ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Binance เราก็มาวางตัวนี้นะ เราต้องมาวางตรงนี้ เราก็กดวาง นี่ครับ เรากดวางนะครับ เราก็ confirm นะเราต้อง confirm เสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับนะเราต้องทำค่อยๆทำนะ เนี่ยเรื่องนี้คือ IP นะครับ IPS นะครับ จากนั้นครับเราเลื่อนลงมานะครับ เราเลื่อนมา เสร็จปุ๊บเรามากดตรงนี้นะ กดเป็น enable ครับ กดตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาเลื่อนมานะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องไป API key กด copy นะครับ แล้วก็เปิดบอทของเรานะครับ เปิดบอทนะครับ เราไปเปิดบอทนะครับ เราก็ไปกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ ปั๊บนะครับ แล้วก็ create นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดไปที่ add Binance นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็มาวางนะ ตรงนี้ วางนะครับ เราก็ไปที่ Binance นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ อันที่ 2 select key แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ มาวางนะครับ วางนะครับ แล้วก็กด confirm ครับ นะเรียบร้อยนะครับ เรากดดูอีกทีปึ๊บหน้าแปลว่าเราเชื่อมต่อแล้วครับ เราเชื่อมต่อแล้วนะไอตัวนี้นะ แต่ว่าเราจะยังไม่เสร็จนะ เราต้องไป สุดท้ายนะครับ เราต้องเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ตัวนี้คือสำคัญนะ เราต้องกดมา save กด save ตัวเนี้ยสำคัญนะ มันคือการยืนยันนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่บอทครับ จากนั้นนะครับก็เลือกเหรียญนะครับ จะ search ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะใช้ เหรียญชื่อว่า Link นะครับ Link นะครับ Link USDT นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเจอตัวนี้มานะครับ Link นะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Link นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนนะครับไปที่ ตั้งการติดตั้งนะครับ setting นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกนะครับ order นะครับ order size นะครับก็ 10 US ดอลลาร์นะครับ จากนั้นก็เลือก นะครับเป็น Millionaire Strategy ครับ กดตรงนี้นะครับ กด confirm ครับ จากนั้นครับก็กดลองนะครับ กดลองนะครับ leverage ใส่ 20 นะครับ leverage ใส่ 20 ส่วน นะครับ กด stop loss อยู่ที่ 400 นะครับ แล้วก็นะครับ กด take profit อยู่ที่ 10,000 นะครับ ดอลลาร์นะครับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นนะครับ คำสั่งนะครับ ก็ โอเคครับ แล้วก็กด confirm ครับตรงนี้ นะฮะ จากนั้นก็กด start ครับ กด confirm อีกทีนะครับ นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ เราก็กดไปที่ start อีกทีหนึ่งนะครับก็กด confirm นะครับ จนกว่ามันจะเจอคำว่า stop นะครับ จากนั้นถ้ามันขึ้นเลข0ตรงนี้เราก็กด refresh ตรงนี้ครับ กด refresh นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็กลับไปหน้านี้นะครับ เราก็เข้ามาใหม่รอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นก็แปลว่ายังไม่ทำงานนะครับ ก็กด setting อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดใหม่นะครับ กดใหม่ Millionaire นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้คือ 10 US ดอลลาร์ครับ ขา long ขา short ก็ 10 US ดอลลาร์ครับ แล้วก็ type of strategy ครับ Millionaire strategy นะครับ กด position เป็น long short leverage 20 stop loss 400 take profit 10,000 นะครับ ก็กด confirm ครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลก็จะขึ้นนะครับ ข้อมูลจะขึ้นว่า stop แล้วนะครับ แปลว่าขึ้นแล้วนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้งหุ่นยนต์นะครับ AI bot นะครับ ซื้อขายใน Future Binance นะครับ
และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมเติมแก๊สนะครับ ถ้าไม่เติมแก๊ส AI จะไม่ทำงาน ค่าแก๊สทางแอปจะเก็บเมื่อคุณมีกำไร 100 ดอลลาร์ จะเก็บค่าแก๊ส 20 ไปที่ User ครับ จากนั้นไปที่ Wallet ก็กดที่ Deposit ได้เลย จากนั้นก็คัดลองตรงนี้ครับ เป็น TRC 20 โอนมาขั้นต่ำครั้งแรก 15 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นก็เติมเท่าไหร่ก็ได้ เราต้องมาดูตรงนี้ครับ อย่าให้เงินตรงนี้ต่ำกว่า 10 ดอลลาร์ บอร์ดจะหยุดทำงาน ขอโชคดีกับบอร์ดเทรดอัตโนมัติครับ สวัสดีครับ